Fast Auto Show Thailand 2024 3-7 กรกฎาคมนี้ที่ไบเทคบางนา ใหม่ Isuzu D-Max Magic Eyes ทะยานต่อให้โลกตาม
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสัปดาห์นี้นะครับพาคุณผู้ชมกลับมาพบกับเรื่องราวของรถยนต์มือสองครับต้องบอกว่ารถยนต์มือสองนั้นเป็นเรื่องง่ายๆครับขอแค่คุณเจอคนขายที่เขามีคุณภาพเขาคัดของดีมาให้แค่นี้ก็สบายใจได้แล้วครับวันนี้อยู่กับพี่โยรัชดาครับคุณพิญโยธนวัชรพรครับสวัสดีครับพี่โยครับ
สวัสดีครับพี่บอมครับ
เข้าเรื่องเลยบอกว่ามีอัลพาร์ดเยอะมากเลยเหรอตอนนี้พี่โย
คือต้องบอกว่าใน segment ของอัลพาร์ดเนี่ยเราเป็นเบอร์ต้นๆของประเทศก็แล้วกันเดี๋ยวไปบอกที่หนึ่งเลยเราไปว่าเรารับซื้อไม่อั้นนะครับและที่สำคัญเลยคือถ้าคุณมีรถอัลพาร์ดเกรด A อย่างเดียวนะเกรด B เกรด C เราไม่ซื้อเลยคุณมาที่นี่ได้คุณได้ราคาดีแน่นอน
ผมถามหน่อยครับเวลาพูดถึงเฮียโยบอกอัลพาร์ดเกรด A มันคือยังไงคือคุณผู้ชมบอกว่าก็ที่อื่นเขาก็บอกของเขาเกรด A เกรด A ที่นี่เกรด A ของโยรัชดาอัลพาร์ดเกรด A เป็นไง
อย่างแรกเลยครับไม่ต้องฟังผมนะฮะมาซื้อที่นี่ก็ได้ใบ inspection ก่อน
มีใบตรวจสอบ
ไปตรวจสอบรถยนต์แบบทางเขาเรียกศูนย์ส่วนกลางตรวจสอบให้ว่าคุณจะได้รถในแบบไหนสภาพยังไงมีชนตรงไหน grading เป็นยังไงทุกอย่างชัดเจนอย่างที่2ที่เราให้ก็คือโดยปกติการคุณภาพรถของเราทุกคันเรามีมานานแล้ว
ครับ
เราไม่ได้เพิ่งมาเปิดกิจการเราเปิดมา30 ปีแล้วก็รถทุกคันที่เราขายมาตลอดเวลาเนี่ยเราขายได้เกรด A อย่างเดียว
ครับ
ด้วยชื่อเสียงด้วย performance ของร้านเนี่ยเราไม่ซื้อรถไม่ดีแน่นอนอยู่แล้ว
ครับเรียกว่าเราไม่ได้บอกว่าเฉพาะอัลพาร์ดนะ
ใช่ครับ
ตั้งแต่มีโยรัชดามาเนี่ยคือคัดแต่รถเกรด A
ถูกต้องครับ
มีปัญหาทางนี้ดูแลให้หมดนะครับมั่นใจได้ว่าคัดรถมาดีรับผิดชอบได้ทั้งหมดเดี๋ยวให้โยพาไปดูครับ
ไปครับ
เอาเริ่มจากคันนี้เลยผมเห็นหน้าเนี่ยมันรถใหม่ชัดๆเลย
แน่นอนครับคันนี้ก็เป็นปี 2024 นั่นเองนะครับแล้วก็คันนี้เนี่ยเป็นรถคัสสเปคเกรดแบบเหมือนป้ายแดงเลย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นรถคันนี้เนี่ยต้องบอกว่าใครเข้ามาดูแล้วเนี่ยต้องบอกเหมือนป้ายแดงคุณเอาเงินมาจ่ายเรามือสองแต่ได้รถป้ายแดงกลับไปใช้นะครับ
ผมสารภาพเลยเดินเข้ามานะก่อนถ่ายรายการยังคิดอยู่ในใจว่าเฮ้ยเฮียโยเข้ารถป้ายแดงมาจอดไว้ทำไมคือแบบนี่สภาพป้ายแดงจริง
จริงครับ
แล้วที่สำคัญเลยคือประหยัดตังค์ไป 400,000
400,000 บาทใช่ครับ
รถ 2,000 โลอ่ะคุณประหยัดตังค์ไป 400,000 บาท โอ้สุดยอดคันนี้นะครับเฮียโย
คือคันนี้เป็นปี 2023 นะครับแล้วคันนี้ใช้ประมาณ 12,000 โลนะครับ
ปี 23
ใช่ครับ
ใช้มา 12,000 โล
12,000 โลครับรถ1ปีนะรถ1ปี
เขาจะอ่อนนี่ก็แทบสภาพจะรถใหม่
ใช่ครับ
คือไปเอาได้ยังไง
แล้วก็คันนี้เนี่ยพี่บอมคันนี้เจ้าของแต่งมาทั้งหมดเกือบ 300,000 บาทนะครับในการแต่งชุดแต่งโมนาลิสต้า
นี่เห็นเลย
นะครับ ครับ
เห็นชุดโมเดลิสต้า
ใช่ครับแล้วก็ยังมีชุดช่วงล่างนะครับซึ่งต้องบอกว่าเปลี่ยนทั้งเบรกนะครับเป็นดิสเบรกใหญ่นะครับนะฮะแล้วก็ชุดช่วงล่างทั้งหมดเลยเนี่ยประมาณเกือบ
นะครับ
300,000 บาทนะครับ นะครับ
เพราะว่า ต้องบอกว่าถ้ารวมของแต่งไปอ่ะเบ็ดเสร็จแล้วน่าจะมี4 ล้านนะ
ต้องมีครับต้องมีตอนออกนะฮะ
ต้องมีนะ ตอนออกเนาะ
เพราะตอนใหม่มันประมาณ3ล้าน5 3ล้าน 6นะครับคือเจ้าตัวนี้นะครับเราขายในราคาที่
ใช่
3,190,000 บาท
โอ้
ถ้ารวมชุดแต่งทั้งหมดเนี่ยก็คุณจะสามารถ save ได้ประมาณนัก 600,000 700,000 ครับ
คันนี้เป็นรุ่นอะไรครับพี่โย
ตัวนี้เป็น BMW นะครับ X4 นั่นเองนะครับต้องบอกว่าเจ้าของเดิมนี่นะครับแต่งมาเนี่ยอย่างชุดล้อนะครับชุดต่างๆเนี่ยแต่งมาอีกมา 2-3 แสนบาทนะครับและที่สำคัญเลยตัวนี้เป็น M Sport นั่นเองวันนี้นะครับเราขายแค่ 2,990,000 บาท
ไม่ถึง3 ล้านเหรอ
ไม่ถึง3ล้านครับทั้งที่ป้ายแดงกัน4ล้านนะฮะ
ใช่คือผมตกใจเพราะว่าชุดแต่งมันครบเลยนะ
ใช่ครับ
คันสุดท้ายครับเก็บสวยๆไว้เลยคันนี้รุ่นอะไรราคาเท่าไหร่ครับพี่โย
ที่ถ้าเรามองแรกๆนะครับมันเหมือนรถในฝันของใครหลายคนเลยนะแล้วคันนี้มันคือรถสปอร์ตนะครับนะเขาเรียกว่าในสมัยก่อนคนอยากได้รถสปอร์ตตัวนี้ซึ่งเป็นรถที่ขายดีมากๆเลย
ถูก ครับ
นะครับตัวนี้ก็คือเจ้า SLK 200 นั่นเองนะครับและปีคันนี้ปี 2013 นะครับแต่ที่สำคัญมากที่สุดเลยนะครับนั่นก็คืออะไรรู้ไหมราคาวันนี้
ครับ เท่าไหร่ครับ
1,290,000 บาทครับ
ผมปวดหัวกับเฮโยเดี๋ยวคือพอฟังราคาปุ๊บเนี่ยผมว่าความน่าสนใจเลยคือ คนที่อยากได้รถแบบสปอร์ตเปิดประทุนแบบเนี้ยอาจจะไม่ได้ใช้เยอะ
ครับ ครับ
เพราะนั้นถ้าไปซื้อป้ายแดงอ่ะก็ผมเอาพูดตรงๆขาดทุนเยอะ
ขาดทุนเยอะ
เพราะนั้นมาซื้อมือสองอย่างเงี้ย1.2 ล้าน <laughs> คือเอาว่าเอาไปขับสักปีนึงอ่ะ แล้วก็ไม่ชอบไม่มีที่จอดเปลี่ยนใจ ขายก็ไม่ขาดทุนอ่ะ
ขาดทุนน้อยมากครับขาดทุนน้อยมาก
คือคุ้มตรงใช้แล้วแหละเพราะนั้นใครที่สนใจนะติดต่อเฮโยและทีมงานเลยนะครับสุดท้ายให้โยฝากถึงคุณผู้ชมหน่อยว่าที่ตั้งโชว์รูมที่นี่นะครับอยู่ที่ไหนยังไงเดินทางมาทางไหนสะดวกครับ
ครับที่ผมยืนอยู่นี้กับพี่บอมนะครับอยู่ที่สำนักงานใหญ่นะครับถนนนิมิตรใหม่นั่นเองนะครับวันนี้เราย้ายหับต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการซื้อรถนะครับเขาเรียกว่า recondition รถนะครับแล้วก็มีโชว์รูมซึ่งต้องบอกว่าเราใหญ่ที่สุดในย่านนี้นั่นเองนะครับรวมทั้งเรามีโปรเจกต์ที่จะสร้างโชว์รูมซึ่งต้องบอกว่าบิ๊กเบิ้มเลยนะครับพี่บอมแบบว่าเอาเป็นว่าคุณจะได้เห็นเรื่องราวใหม่ๆของโยรัชดาที่จะเกิดขึ้นในปีหน้านั่นเอง
ผมบอกได้แค่นี้เกริ่นให้ฟังก่อนว่าผมเห็นโครงสร้างแล้วผมเห็นเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วแต่ว่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรและน่าสนใจขนาดไหนไว้เดี๋ยวทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยมารบกวนเฮโยอีกทีหนึ่ง
ยินดีครับ
นะครับยังไงวันนี้ขอบคุณเฮโยมากนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ